สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องแอดมินริด้าอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแอดมินริด้าก็ขอนำเสนอสร้อยคอ 12 ราศีมัลติคัลเลอร์นะคะ สวยมากนะคะ เส้นนี้บอกเลยว่าสวยมาก เหมาะสำหรับใส่ไปงานเลี้ยงงานแต่งนะคะ พี่ๆค่ะขนาดเม็ดมุกของเขานะคะ จะอยู่ที่ 8 ถึง 9 มิลนะคะ สวยมากบอกเลยเส้นนี้สวยมาก จะใส่ในแนววัยรุ่นแต่งตัวแบบว่าแนวหวานๆนะคะ เหมาะเลยค่ะพี่ๆค่ะเส้นนี้บอกเลยว่าเหมาะจริงๆค่ะ แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ชอบการซื้อไข่มุกแล้วชอบใส่ไข่มุกนะคะ แนะนำเลยว่าต้องมาร้าน Krabi Andaman Pearl นะคะพี่ๆค่ะหรือถ้าพี่ๆท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถสั่งมาได้ทางเพจร้าน Krabi Andaman Pearl นะคะ บอกเลยว่าเส้นนี้สวยมากนะคะ แล้วก็น้องมาในราคาเบาๆกันเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆค่ะถ้าอยากรู้ต้องไปติดตามค่ะ เส้นนี้นะคะความยาวจะอยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ หรือพี่ๆท่านใดนะคะ อยากให้สั้นให้ยาวกว่านี้ สามารถบอกได้สามารถระบุได้นะคะ หรืออยากใส่ให้ติดคอนะคะ สามารถระบุได้หมดเลยค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็มุกนะคะ มุกของเขาจะกลมเกลี้ยงสนิทเงาแวววาวมากนะคะ บอกเลยว่าเส้นนี้สวยมากจริงๆค่ะ และงานตะขอของเขานะคะ จะเป็นงานตะขอตัวเรือนเงินแท้ชุบทองคำขาวนะคะ ประดับเพชรซีแซนะคะ ตัวเรือนงานตะขอจะเป็นตัวเรือนโบแบบนี้นะคะ สวยมากใส่แล้วน่ารักตะมุตะมิแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ สามารถใส่โบไว้ด้านหน้าก็ได้ก็ดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ทางร้านของเรานะคะจำหน่ายไข่มุกแท้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะน้องแอดมินก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ